การดูแลสุขภาพช่องปากของเด็กตั้งแต่วัยเยาว์ไม่เพียงแต่ช่วยป้องกันการเกิดโรคในช่องปาก และส่งเสริมให้เหงือกและฟันมีความแข็งแรงเท่านั้น แต่ยังเป็นกระบวนการสำคัญในการปลูกฝังพฤติกรรมการดูแลสุขภาพช่องปาก และสุขภาพร่างกายโดยรวมอย่างเหมาะสม ซึ่งเป็นรากฐานที่มั่นคงในการส่งเสริมสุขภาวะที่ดีอย่างต่อเนื่อง เมื่อเด็กเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ผู้ปกครองหลายท่านอาจมีความเข้าใจผิดว่า ฟันน้ำนมอาจไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับฟันแท้ที่กำลังเกิดขึ้นมา แต่อันที่จริงแล้ว ฟันน้ำนมมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาการของเด็กในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น 1. ช่วยในการบดเคี้ยวอาหาร ฟันน้ำนมช่วยให้เด็กบดเคี้ยวอาหารได้ดี ส่งผลต่อระบบย่อยอาหารและการเจริญเติบโต 2. ช่วยในการพูดและออกเสียง ฟันน้ำนมมีส่วนช่วยให้เด็กออกเสียงได้อย่างชัดเจนและถูกต้อง หากฟันน้ำนมหลุดเร็วเกินไป อาจส่งผลต่อการพัฒนาด้านการออกเสียง 3. รักษาพื้นที่สำหรับฟันแท้ ฟันน้ำนมทำหน้าที่เป็นตัวกำหนดตำแหน่งของฟันแท้ หากฟันน้ำนมถูกถอนออกไปก่อนกำหนด ฟันแท้อาจขึ้นมาผิดตำแหน่ง หรือเกิดปัญหาการซ้อนเก 4. ช่วยในการพัฒนากระดูกขากรรไกรและใบหน้ากล้ามเนื้อ ฟันน้ำนมจะช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของขากรรไกรและใบหน้าให้มีการพัฒนาที่เหมาะสม 5. ส่งเสริมความมั่นใจของเด็ก รอยยิ้มที่สวยงาม ฟันน้ำนมที่แข็งแรง ช่วยให้เด็กมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ฟันน้ำนมนอกจากมีหน้าที่ในการบดเคี้ยว และยังส่งเสริมความมั่นใจแล้ว ยังช่วยให้ออกเสียงชัดเจน และเป็นตัวช่วยให้ฟันแท้ที่เกิดขึ้นมาได้ถูกตำแหน่ง กรณีที่สูญเสียฟันน้ำนมไปก่อนกำหนด จึงทำให้ฟันแท้ที่เกิดขึ้นมาเกิดปัญหาการซ้อนเก หรือหากฟันผุมากจนเกิดอาการปวดฟันทำให้สามารถรับประทานอาหารได้น้อยลง ซึ่งจะส่งผลต่อการเจริญเติบโต และการพัฒนาการด้านต่างๆ ของเด็กทางอ้อมได้ ฟันน้ำนมมีทั้งหมด 20 ซี่ โดยที่ฟันน้ำนมซี่แรกจะเริ่มขึ้นเมื่ออายุ 6 เดือน และขึ้นครบ 20 ซี่เมื่ออายุ 2-3 ปี โดยที่ฟันหน้าจะเริ่มขึ้นก่อน และจึงตามด้วยฟันกรามน้ำนม ฟันน้ำนมจะอยู่ในช่องปากจนถึงอายุประมาณ 6-12 ปี ซึ่งเป็นระยะฟันผสม โดยในช่วงนี้ฟันน้ำนมจะค่อยทยอยหลุดออกไป และถูกแทนที่ด้วยฟันแท้ ส่วนฟันแท้ทั้งหมดมี 32 ซี่ หากรวมตำแหน่งฟันคุด ในช่วงอายุ 6-7 ปี ฟันกรามแท้ซี่แรกและฟันหน้าล่าง จะเป็นฟันแท้ 2 ตำแหน่งที่จะขึ้น จากนั้นฟันน้ำนมจะทยอยหลุดออก และถูกแทนที่ด้วยฟันแท้จนครบ ในอายุประมาณช่วง 12-13 ปี ยกเว้นก็แต่ตำแหน่งฟันคุดเท่านั้นที่อาจขึ้นได้หรือบางรายขึ้นไม่ได้ จะพบในช่วง 16-21 ปี
จากข้อมูลที่ได้กล่าวมา ผู้ปกครองหลายท่านมักเกิดข้อสงสัยและตั้งคำถามเพิ่มเติมในประเด็นต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. ก่อนที่ฟันจะขึ้นในช่วง 6 เดือนแรก เด็กควรได้รับการทำความสะอาดช่องปากหรือไม่ อย่างไร 2. ผู้ปกครองควรจัดท่าแปรงฟันเด็กอย่างไร และหากเด็กไม่ได้รับความร่วมมือในการทำความสะอาดช่องปากเบื้องต้น ผู้ปกครองจะมีวิธีการจัดการอย่างไร 3. วิธีการทำความสะอาดช่องปากที่ถูกต้อง รวมถึงเทคนิคการแปรงฟัน วิธีการเลือกแปรง ปริมาณยาสีฟันที่เหมาะสมกับเด็กในแต่ละช่วงวัย 4. ผู้ปกครองควรให้เด็กเลือกขวดนมเมื่อใด เพราะอะไร 5. ผู้ปกครองควรต้องเริ่มพาเด็กไปพบทันตแพทย์เพื่อตรวจฟันเมื่อใด ในส่วนถัดไปจะเป็นการชี้แจงรายละเอียดและตอบข้อสงสัยของผู้ปกครองในแต่ละประเด็นตามลำดับ เพื่อให้ผู้ปกครองได้รับความข้อมูลที่ครบถ้วนและถูกต้องค่ะ ก่อนที่ฟันน้ำนมซี่แรกจะขึ้น ผู้ปกครองจำเป็นต้องทำความสะอาดช่องปากให้ลูกน้อยหรือไม่ คำตอบก็คือ แม้ในช่วงวัยแรกเกิดถึง 6 เดือน จะยังไม่มีฟันน้ำนมขึ้น แต่ผู้ปกครองก็ไม่ควรละเลยในการทำความสะอาดช่องปากของลูกน้อย ทั้งนี้ก็เพราะการทำความสะอาดช่องปาก เป็นการป้องกันการสะสมของคราบน้ำนมหรือแบคทีเรีย แม้จะยังไม่มีฟัน แต่ช่องปากของทารกก็สามารถสะสมแบคทีเรียได้บริเวณเหงือก ลิ้น เพดานปาก และกระพุ้งแก้ม โดยเฉพาะหลังให้นม หากไม่ได้รับการทำความสะอาด จะทำให้เกิดการสะสมของคราบโปรตีนจากน้ำนม ซึ่งเป็นสาเหตุให้เหงือกอักเสบ ซึ่งอาจส่งผลต่อการขึ้นของฟันได้ในอนาคต นอกจากนี้ยังเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการดูแลฟันที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต การฝึกเริ่มทำความสะอาดในช่วงวัยนี้ จะทำให้เด็กคุ้นเคยกับการดูแลช่องปาก ส่งเสริมพฤติกรรมการดูแลตนเองเมื่อโตขึ้น และลดการต่อต้านเมื่อต้องแปรงฟัน อีกทั้งเหงือกที่สะอาดและแข็งแรง จะส่งเสริมให้ฟันที่กำลังจะขึ้นมีสภาพแวดล้อมที่ดี เสี่ยงต่อฟันผุลดลง โดยศูนย์ควบคุมและการป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกา CDC ได้แนะนำวิธีการทำความสะอาดช่องปากเด็กในระยะที่ฟันยังไม่ขึ้น ด้วยการใช้ผ้าก๊อซหรือผ้าสะอาดชุบน้ำอุ่น เช็ดบริเวณเหงือก กระพุ้งแก้ม เพดานปาก และลิ้น เพื่อกำจัดคราบน้ำนม และลดการสะสมของเชื้อโรคอย่างน้อย 2 ครั้งต่อวัน โดยครั้งแรกจะเป็นหลังทานนมมื้อแรกตอนเช้า และหลังทานนมมื้อสุดท้ายก่อนเข้านอน หากลูกไม่ให้ความร่วมมือในการทำความสะอาดช่องปากและแปรงฟัน ผู้ปกครองจะมีวิธีการจัดการอย่างไร คำตอบก็คือ สำหรับเทคนิคและวิธีการในการทำความสะอาดช่องปากเด็กเล็ก แนะนำให้เริ่มต้นจากข้อ 1 การจัดท่าที่สะดวกต่อผู้ปกครองและปลอดภัยต่อเด็ก การจัดท่าให้การทำความสะอาดที่เหมาะสม จะช่วยผู้ปกครองสามารถควบคุมตำแหน่งศีรษะ การเคลื่อนไหวและมือของเด็กได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เด็กที่ไม่ให้ความร่วมมือ โดยการจัดท่าที่เหมาะสมจะยังสามารถป้องกันการบาดเจ็บ และทำให้เด็กไม่รู้สึกอึดอัดจนต่อต้านการแปรงฟันได้อีกด้วย ท่าที่แนะนำท่าแรกคือท่าเข่าชนเข่า knee to knee position เหมาะสำหรับเด็กวัยทารก 2-3 ขวบ วิธีทำให้ผู้ใหญ่ 2 คน เช่นคุณพ่อหรือคุณแม่ นั่งตรงข้ามกันโดยเข่าชนกัน ให้เด็กนั่งพาดบนตักของคนหนึ่งโดยหันหน้าเข้าหา เอนศีรษะของเด็กไปพาดบนตักของอีกคนหนึ่ง เพื่อให้สามารถมองแปรงฟันได้ชัดเจน คนที่อยู่ด้านศีรษะจะเป็นผู้แปรง ส่วนอีกคนช่วยจับมือหรือปลอบใจ ข้อดีก็คือควบคุมศีรษะเด็กได้ดี ลดการดิ้น เด็กไม่กลัวเพราะยังได้มองหน้าผู้ปกครองอีกคน เหมาะกับการตรวจช่องปากหรือใช้ในคลินิกทันตกรรมด้วย แต่หากผู้ปกครองต้องดูแลเด็กเพียงคนเดียว อาจให้เด็กนั่งตักหรือนอนราบที่พื้นสะอาด เอนศีรษะเด็กบนตักผู้ปกครอง และผู้ปกครองมองจากด้านบน ระหว่างมือด้านหนึ่งจับแปรงสีฟัน อีกมือหนึ่งให้จับผ้าก๊อซหรือผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นเพื่อเช็ดฟองยาสีฟันออก ข้อ 2 ผู้ปกครองใช้เพลงประกอบเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเด็ก ระหว่างทำความสะอาดช่องปากและฟัน หรือผู้ปกครองสามารถเบี่ยงเบนความสนใจของเด็กด้วยการพูดคุยระหว่างการแปรงฟัน หรืออาจปลอบโยนเด็กเพื่อลดการต่อต้าน เมื่อเริ่มแปรงแรกๆ เด็กอาจแสดงท่าทีต่อต้านได้บ้าง แต่ถ้าผู้ปกครองทำให้เด็กรู้สึกว่าการทำความสะอาดช่องปากและฟันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว เมื่อเด็กเริ่มคุ้นเคยกับการแปรงฟัน เด็กจะสามารถเกิดพฤติกรรมการเรียนรู้ได้ว่า การทำความสะอาดช่องปากไม่ใช่กิจกรรมที่น่ากลัว การดูแลสุขภาพช่องปากเด็กในแต่ละช่วงวัย มีวิธีการอย่างไรบ้าง รวมถึงปริมาณยาสีฟันฟลูออไรด์ที่เหมาะสมในเด็กเล็กแต่ละช่วงวัยคือปริมาณเท่าใด คำตอบก็คือ ในการส่งเสริมสุขภาพอนามัยช่องปากที่เหมาะสมสำหรับเด็ก มีประเด็นสำคัญ 4 ประการ ที่ผู้ปกครองควรให้ความสนใจ ได้แก่ ข้อ 1 การเลือกแปรงสีฟันที่เหมาะสมกับช่วงวัยของเด็ก ข้อ 2 เทคนิคที่ถูกต้องในการแปรงฟัน ข้อ 3 ปริมาณฟลูออไรด์ที่เหมาะสมสำหรับการป้องกันฟันผุ ข้อ 4 การใช้ไหมขัดฟันเพื่อทำความสะอาดบริเวณซอกฟัน ทั้งนี้จะมีการอธิบายรายละเอียดในแต่ละหัวข้ออย่างเป็นลำดับ เพื่อให้ผู้ปกครองสามารถนำไปปรับใช้ในการดูแลช่องปากของบุตรหลานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเลือกแปรงสีฟัน คำแนะนำในการเลือกแปรงสีฟันสำหรับเด็กตามคำแนะนำของกรมอนามัย พุทธศักราช 2565 ข้อ 1 แปรงขนาดเล็ก เหมาะกับปากของเด็ก ทำให้แปรงฟันได้สะอาดทุกซอกมุม แปรงสีฟันที่ขนาดใหญ่เกินไป ก็อาจทำความสะอาดช่องปากไม่ทั่วถึง หัวแปรงสีฟันเล็กไป ก็อาจทำความสะอาดได้ไม่ดีพอ หรือทำให้เราใช้เวลาในการแปรงฟันมากกว่าปกติ โดยเรื่องของขนาดหัวแปรงสีฟันทางกรมอนามัยได้กำหนดมาตรฐานตามนี้ แปรงเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี หัวแปรงยาวไม่เกิน 20 มิลลิเมตร กว้างไม่เกิน 11 มิลลิเมตร หนาไม่เกิน 6 มิลลิเมตร แปรงเด็กอายุ 3-6 ปี หัวแปรงยาวไม่เกิน 23 มิลลิเมตร กว้างไม่เกิน 11 มิลลิเมตร หนาไม่เกิน 6 มิลลิเมตร แปรงเด็กอายุ 6-12 ปี หัวแปรงยาวไม่เกิน 27 มิลลิเมตร กว้างไม่เกิน 11 มิลลิเมตร หนาไม่เกิน 6 มิลลิเมตร ข้อ 2 ขนแปรงควรมีความนุ่มปลายมน และมีหน้าตัดตรง เรียบเสมอกัน ไม่ซิกแซก เพื่อให้แปรงสีฟันแนบกับผิวฟันบริเวณคอฟันมากที่สุด เนื่องจากบริเวณคอฟันเป็นตำแหน่งที่พบคราบอาหารมากที่สุดบนผิวฟัน ข้อ 3 ด้ามจับถนัดมือ เด็กอายุ 2-6 ขวบ จะสามารถจับได้ถนัดกว่า ทำให้แปรงฟันได้สะดวก ข้อ 4 ผ่านมาตรฐานความปลอดภัย เช่น BPA Free หรือได้รับการรับรองจากทันตแพทยสมาคม เนื่องจากแปรงสีฟันเป็นส่วนที่สัมผัสกับช่องปากโดยตรง ความปลอดภัยเรื่องของวัสดุจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ หลายๆ แบรนด์เลือกวัสดุที่เป็น BPA Free ไม่มีสาร BPA ลดความเสี่ยงก่อให้เกิดโรคมะเร็ง โรคหัวใจ ซึ่งเป็นวัสดุนิยมใช้ผลิตภาชนะอาหารด้วย สำหรับบางแบรนด์ที่ทำแปรงสีฟันเด็ก อาจต้องใช้ซิลิโคนเพื่อป้องกันการกระแทก การให้เด็กกัดได้ โดยปลอดภัย ดังนั้นการเลือกซิลิโคนคุณภาพสูงจึงเป็นเรื่องสำคัญ ข้อ 5 อาจเลือกให้มีสีสันลวดลายน่ารัก เช่น ตัวการ์ตูนที่เด็กชอบ เพื่อกระตุ้นให้เด็กอยากแปรงฟันมากขึ้น ปริมาณยาสีฟันฟลูออไรด์ที่เหมาะสมในเด็กแต่ละช่วงวัย ตามคำแนะนำของทันตแพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2566 เด็กอายุ 6 ขวบขึ้นไป แนะนำให้ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ 1,500 ppm ทุกคน เด็กอายุต่ำกว่า 6 ขวบ แนะนำให้ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ 1,000 ppm กรณีที่มีความเสี่ยงจะฟันผุต่ำ และสามารถใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ 1,500 ppm ในกรณีที่มีความเสี่ยงฟันผุสูง โดยกำหนดให้เด็กอายุที่ต่ำกว่า 3 ขวบ แนะนำให้ใช้ยาสีฟันปริมาณเท่ากับเม็ดข้าวสาร หรือแค่พอแตะขนแปรงเปียกเท่านั้น โดยผู้ปกครองแปรงให้และเช็ดฟองยาสีฟันออก เพื่อลดความเสี่ยงในการกลืนยาสีฟัน เนื่องจากในวัยก่อน 3 ขวบนี้จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดฟันตกกระในฟันแท้หน้าบน เด็กอายุ 3-6 ขวบ ให้ใช้ยาสีฟันปริมาณเท่าเม็ดข้าวโพด หรือปริมาณความกว้างของแปรง โดยให้ผู้ปกครองบีบยาสีฟันให้และช่วยแปรงฟัน คอยเตือนให้เด็กบ้วนน้ำลายและฟองทิ้งระหว่างแปรงฟันและหลังแปรงฟัน แต่ไม่ต้องบ้วนน้ำตาม หรืออาจจะบ้วนน้ำ1ครั้ง ประมาณ 1 อุ้งมือ หรือประมาณ 5-10 มิลลิลิตร เด็กอายุตั้งแต่ 6 ขวบขึ้นไป จะสามารถควบคุมการกลืนและการบ้วนได้ดีแล้ว จะสามารถใช้ปริมาณยาสีฟันเท่ากับความยาวของแปรง โดยเด็กจะแปรงเองได้แล้ว และผู้ปกครองช่วยประเมินความสะอาดในการแปรงซ้ำ หลังแปรงไม่ต้องบ้วนน้ำตาม หรืออาจจะบ้วนน้ำ1ครั้ง ปริมาณ 1 อุ้งมือ หรือประมาณ 5-10 มิลลิลิตร แนะนำให้แปรงฟันอย่างน้อย 2 ครั้งต่อวัน ในตอนเช้าและก่อนเข้านอน โดยแปรงเป็นเวลาอย่างน้อย 2 นาที และหลังแปรงฟันแล้วไม่ควรดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารเป็นเวลาอย่างน้อย 30 นาที เพื่อช่วยให้ฟลูออไรด์ในยาสีฟันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในการป้องกันฟันผุ หลังจากเลือกแปรงสีฟันและบีบยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ด้วยปริมาณที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัยแล้ว ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการแปรงฟัน 1. วางหัวแปรงในแนวนอน โดยให้ขนแปรงตั้งฉากกับผิวฟันด้านนอก 2. เริ่มแปรงจากด้านกระพุ้งแก้มของฟันด้านขวาบนก่อน โดยเริ่มแปรงขยับสั้นๆไปมาเบาๆในแนวนอน จากซี่ฟันกรามหลัง ไล่มาที่ฟันหน้าบน ด้านแก้มของฟันกรามซ้ายบน ด้านแก้มของฟันกรามซ้ายล่าง ด้านนอกของฟันหน้าล่าง ด้านแก้มของฟันกรามขวาล่าง ตามทิศทางลูกศรตามภาพ ข้อ 3 เมื่อแปรงด้านนอกจนสะอาดแล้ว ให้เริ่มแปรงด้านในต่อไป โดยวางแปรงในลักษณะตั้งฉากกับผิวฟันด้านเพดาน เริ่มจากการแปรงบริเวณด้านเพดานของฟันกรามขวาบน ด้านเพดานของฟันหน้า โดยการแปรงด้านในของฟันหน้า จะแนะนำให้จับแปรงในแนวตั้ง แล้วแปรงขึ้นลงทีละซี่ แปรงด้านเพดานของฟันกรามซ้าย ด้านที่ติดลิ้นของฟันกรามล่างซ้าย ด้านลิ้นของฟันหน้าล่าง และด้านที่ติดลิ้นของฟันล่างขวา ข้อ 4 เมื่อแปรงด้านนอกและด้านในครบแล้ว ให้ขยับมาแปรงด้านบดเคี้ยวของฟันทุกซี่ โดยเริ่มจากฟันด้านบน และต่อด้วยฟันด้านล่าง ข้อ 5 เมื่อแปรงฟันทุกซี่ทุกด้านแล้ว ควรแปรงลิ้นด้วย เพื่อลดแบคทีเรียที่สะสมบริเวณลิ้น ข้อ 6 เช็ดหรือบ้วนฟอง เมื่อแปรงเสร็จ ให้เช็ดฟองยาสีฟันออก หรือบ้วนน้ำเล็กน้อยประมาณ 1 อุ้งมือ ข้อ 7 การแปรงทุกซี่ทุกด้านควรใช้เวลาอย่างน้อย 2 นาที แนะนำให้เลือกเปิดเพลงที่เด็กชอบระหว่างกิจกรรมแปรงฟัน เพื่อเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ หรือหากเป็นไปได้ การเลือกเพลงที่มีความยาวใกล้เคียง 2 นาที จะทำให้จัดการเวลาได้อย่างเหมาะสมมากขึ้น แนวทางการใช้ไหมขัดฟันในเด็กเล็ก การใช้ไหมขัดฟันชนิดเส้นอาจเป็นเรื่องยากสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 8 ปี เนื่องจากเด็กยังมีพัฒนาการด้านทักษะการใช้กล้ามเนื้อมือเล็กที่ยังไม่สมบูรณ์ จึงอาจทำให้ไม่สามารถใช้ไหมขัดฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยตนเอง ด้วยเหตุนี้ ทันตแพทย์เด็กจึงมักเน้นการให้ความรู้และปลูกฝังแนวคิดเรื่องการใช้ไหมขัดฟันแก่เด็กในช่วงวัยนี้เป็นหลัก อย่างไรก็ตาม ในทางปฏิบัติยังคงแนะนำให้ผู้ปกครองเป็นผู้ช่วยขัดฟันให้บุตรหลานอย่างน้อยวันละ 1 ครั้ง โดยแนะนำให้ดึงไหมขัดฟันออกประมาณ 1 ฟุต พันที่นิ้วกลางทั้งสองด้าน ให้เหลือไหมให้นิ้วโป้งและนิ้วชี้จับได้ประมาณ 1.5 นิ้ว หรืออาจใช้ไหมขัดฟันผูกเป็นวงกลมแทนก็ได้หากไม่ถนัด ค่อยๆใส่ไหมขัดฟันลงในซอกระหว่างฟัน ขยับนิ้วให้ไหมโอบฟันฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อน และขยับนิ้วขึ้นลงเล็กน้อย แล้วจึงขยับไปยังฟันอีกข้างหนึ่ง ก่อนจะขยับขึ้นลงในแบบเดียวกัน และดึงไหมออก และทำแบบเดียวกันในซอกฟันถัดไป หรือหากว่าไม่ถนัดจริงๆ อาจเลือกใช้ไหมขัดฟันแบบก้านจับ Floss Pick แทน จนกว่าเด็กจะมีอายุประมาณ 8 ปี และสามารถใช้ไหมขัดฟันชนิดเส้นได้ด้วยตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าไหมขัดฟันแบบก้านจับอาจไม่สามารถทำความสะอาดได้ล้ำลึกเท่ากับไหมขัดฟันแบบเส้น แต่ก็ถือว่าดีกว่าการไม่ใช้ไหมขัดฟันเลย และเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างพฤติกรรมสุขภาพช่องปากที่เหมาะสมในระยะยาวให้กับเด็ก
ควรให้ลูกเลิกขวดนมเมื่ออายุเท่าใด สมาคมทันตแพทย์สำหรับเด็กประเทศสหรัฐอเมริกา แนะนำให้เลิกขวดนมเมื่อเด็กมีอายุ 1 ปีถึง 1 ปีครึ่ง เพื่อให้เด็กได้มีโอกาสพัฒนาทักษะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเคี้ยวหรือกลืนอาหารในระดับที่เหมาะสมกับวัย การพัฒนาทางกล้ามเนื้อ การพัฒนาทางด้านภาษา และการพัฒนาทางด้านอารมณ์ นอกจากนี้ยังลดความเสี่ยงที่จะเกิดกระดูกขากรรไกรหรือฟันหน้าบนยื่นจากการติดจุกนม โดยเฉพาะถ้าติดขวดนมจนเกิน 4 ปี และที่สำคัญ การเลิกขวดนมในเวลาที่เหมาะสม จะยังช่วยลดโอกาสในการเกิดฟันผุ ที่มีสาเหตุมาจากการดูดจุกนมเป็นเวลานาน และลดความเสี่ยงฟันผุลุกลามรุนแรง ในกรณีที่มีพฤติกรรมการหลับคาขวดนมได้อีกด้วย เมื่อใดที่ควรเริ่มพาลูกไปพบทันตแพทย์ ผู้ปกครองควรพาเด็กไปพบทันตแพทย์ ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกเริ่มขึ้น หรืออย่างช้าไม่เกินอายุ 1 ปีครึ่ง หรือหลังจากฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นแล้วประมาณ 6 เดือน เพื่อรับคำแนะนำในการดูแลฟันน้ำนม ตรวจสุขภาพช่องปาก และประเมินความเสี่ยงของฟันผุ และพบทันตแพทย์เด็กเป็นประจำทุก 6 เดือน เพื่อ 1. ตรวจสุขภาพช่องปาก ความผิดปกติ เพื่อให้ได้รับการแก้ไขได้ทันเวลา เช่น ฟันผุ เหงือกบวม ฟันขึ้นผิดตำแหน่ง หรือมีกลิ่นปาก 2. สร้างทัศนคติที่ดีต่อการทำฟัน เพื่อให้เด็กเกิดความคุ้นเคย และมีทัศนคติที่ดีต่อการทำฟัน 3. เคลือบฟลูออไรด์เพื่อป้องกันฟันผุ 4. เพื่อรับการตรวจประเมิน และวางแผนป้องกันปัญหาระยะยาว เช่นการเคลือบหลุมร่องฟัน ข้อสรุปของการดูแลสุขภาพช่องปากเด็กแรกเกิดจนถึง 12 ปี 1. ฟันน้ำนมจะอยู่ในปากเด็กตั้งแต่อายุ 6 เดือนถึง 12 ปี และมีความสำคัญไม่ต่างจากฟันแท้ 2. แม้ในเด็กเล็กที่ฟันจะยังไม่ขึ้น ผู้ปกครองควรทำความสะอาดช่องปาก ด้วยผ้าสะอาดชุบน้ำสะอาด เพื่อลดการสะสมของเชื้อโรคในช่องปาก 3. หากเด็กไม่ให้ความร่วมมือ แนะนำให้จัดท่าทางการแปรงฟันให้เหมาะสม และอาจเบี่ยงเบนความสนใจด้วยเสียงเพลง หรือการพูดคุย 4. ผู้ปกครองควรเลือกชนิดแปรงสีฟัน และปริมาณฟลูออไรด์ให้เหมาะสมกับเด็กในแต่ละช่วงวัย 5. การแปรงฟันในเด็ก แนะนำให้ใช้เทคนิค horizontal scrub คือการวางขนแปรงตั้งฉากกับผิวฟัน ขยับสั้นๆและปัด แปรงทั้งปากอย่างน้อย 2 นาที ในเด็กอ่อนแนะนำให้เช็ดฟองยาสีฟันออก หรือหากควบคุมการกลืนได้ดี อาจบ้วนน้ำได้ประมาณ 1 อุ้งมือ และหลีกเลี่ยงการทานน้ำหรืออาหารเป็นเวลา 30 นาที 6. ผู้ปกครองควรให้เด็กเลิกขวดนมเมื่ออายุ 1 ปีถึง 1 ปีครึ่ง 7. ผู้ปกครองควรเริ่มพาลูกไปพบทันตแพทย์ตั้งแต่ฟันซี่แรกเริ่มขึ้น ด้วยความปรารถนาดี แผนกทันตกรรมโรงพยาบาลบางโพ